Surprise, motherfucker.
ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผม Devil Breaker หรือ DBK Channel ครับ ก็ห่างหายกับการทำคลิปไปนานอีกแล้วนะครับผมกว่าจะลงแต่ละคลิปนี้นานนานเหลือเกินก็ มีปัญหาหลาย ๆ อย่างนะครับ ก็มีธุระเนาะก็มีหน้าที่ที่ต้องทำนะครับ ก็เลยไม่ว่างมาอัดคลิปลงนั่นเองสำหรับวันนี้นะครับอยู่กับ Ragnarok X Next Generation นะครับ ซึ่งก็เป็นเกมที่ผม เล่นอยู่ตอนนี้นะครับ ซึ่งผมก็เล่นเป็นอาชีพ sniper นั่นเอง ซึ่งตอนนี้ก็เพิ่งเลเวล 70 กันสดๆร้อนๆเลยนะครับผม วันนี้เนี่ยเราก็จะมาทำอะไรกัน ก็คือเราจะมาทำตามชื่อคลิปเลยนะครับ ก็จะเป็นการออฟแมวนั่นเอง ซึ่งผมก็ได้เตรียมงบมาประมาณ 200 กว่า หินนะครับ หิน 200 กว่าก้อน ก็ตอนนี้ครับผมจะออฟแมวส่วนของอาวุธนะครับ ซึ่งอาวุธของผมเนี่ยก็จะอยู่ที่ Dex 9 Dex 6 แล้วก็ Dex 5 นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมออฟในส่วนของ Dex 6กับ Dex 5เนี่ยขึ้นไปเลเวล7กับเลเวล6 7กับ6แล้วใช่ แต่ว่ามันไม่ได้ส่วนของค่า Dex นะครับ ผมก็เลยค้างไว้ก่อนทีเนี้ย ผมก็เลยไปเก็บสะสมนะครับ แล้วก็ เตรียมงบมาระดับหนึ่งเนาะ ก็ครับมาได้ทั้งหมด 281 ก้อนนะครับ ก็น่าจะได้ประมาณสัก 24 คลิกนะครับ ถ้าเกิดเป็น ใช้ 12 ก้อนนะครับ ถ้าเกิดช่วงระดับเลเวล8กับ9เนี่ยมันจะใช้ทั้งหมด 18 ก้อนนั่นเองครับ วันนี้มาดูครับว่าเราจะได้ถึง ระดับไหนนะครับไอ้281 ก้อนนี่ก็ตีเป็นประมาณ 1 ล้านเพชรแดงนะครับ อาจจะมีข้อผิดพลาด ประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมอ้างอิงราคา ไอ้ตัว ดอกไม้ออฟแมวนะราคาสูงสุดนะครับที่ 1,780 แต่ช่วงนี้มันราคาลงเนื่องจากกิจกรรมสลามนะครับผมก็แต่ผมอยากจะตีราคาสูงสุดตามที่มันควรจะเป็นไว้ก่อนนะครับ อาจจะมีข้อผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับเอาละครับมาออฟกันดีกว่าครับว่าเราจะได้อะไรกันบ้างนะครับ นี่ครับผมได้ออฟอันนี้ไว้นะครับเลเวล7แล้วก็อันนี้ไว้ที่เลเวล6นะครับ ผมจะมาออฟตัวนี้กันก่อนนะเพราะมันได้เป็น strength เนาะ ผมจะขึ้นเป็นเลเวล7ก่อนนะครับ เอ้ย6 Dex อันนี้กดต่อเลยครับ6 Dex ไม่มีวิธีดีตองแล้วกด เฮ้ยผมมาออกกันดีกว่า <laughs> เดี๋ยว ไม่ต้องย้ายแน่เอาผมวนกัน ผมเป็นคนชอบมือไวนะครับดังนั้น โอ้โหมือไวก็หายไวนะทำไมรู้สึกว่ามันเกลือเกลือเหลือเกินขึ้นเวลยากมาก เฮ้ย7 ลัก8 อินโอเค โห ผมต้องรีให้ได้ Dex อะ เฮ้ย บ้านะได้แค่นี้จริงเหรอ8 วิท 8 วิ 7 ลัก 9 เด็ก นี่ครับได้อยู่ครับ ก็กดมือไวครับโอ้เป็นคลิปที่รวดเร็วมากนะครับก็ ในตอนนี้นะครับ DEX ของผมก็ขึ้นมา 996 นะครับซึ่งก็ค่อนข้างจะ เป็นไปตามที่ผมคาดหวังนะครับจริงๆเนี่ยมันเกินความคาดหมายตรงที่ว่าผมเนี่ยต้องกดถึงเลเวล 9 เลยมันถึงจะขึ้นมาเป็น DEX ให้นะครับซึ่งผมตอนแรกผมกะว่าจะเป็น 988 นะครับแต่ว่ามันขึ้นมาเป็น 999 แบบนี้ผลรวมตรงนี้ก็จะได้เป็น 18 นี้ก็จะได้เป็น 24 พอดีครับผมจะปลุกพลังอเวก3ได้แล้วนะสำหรับอาวุธ ซึ่ง damage ของผมเนี่ยตอนแรกมัน 12,000 กว่าๆตอนนี้ก็จะขึ้นมาอีกหน่อยตอนแรกมันประมาณ 300 ขึ้นมาอีกประมาณ 200-300 นะครับประมาณนี้ประมาณ 200-300 ขึ้นมา DEX ของผมก็เพิ่มจาก 426 นะครับเป็น 454 นะครับเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง ก็ถือว่า ถ้าเกิดเป็นส่วนอาวุธผมว่าถือว่าเป็นการ off ที่คุ้มค่านะครับเพราะว่ายังมีส่วนของตรงนี้ที่ยังเพิ่มขึ้นได้อีก นะครับผมแล้วก็ผมเพิ่งเปลี่ยนประดับมาด้วยนะครับ3ชิ้นตรงนี้ตอนแรกผมใส่เป็นประดับเซต40นะครับ ซึ่งผมลอง test DPS ดูด้วยแหละเดี๋ยวผมจะมีคลิป test DPS แยกให้อีกทีนะครับผม อันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับว่าออฟแมวเนี่ยถ้าเป็นส่วนอาวุธมันก็จะหนักหน่วงเป็นพิเศษนะครับก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยค่อยๆทำกันไปนะครับไม่ต้องรีบเนาะ ก็จะ DEX ก็จะค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีคลิปแยกอีกอันหนึ่งนะครับเป็นคลิป DEX ค่าเท่าไหร่ควรใส่ประดับฟ้านะครับจริงๆ DEX 450 เนี่ยอยู่ในระดับที่หลายๆคนเนี่ยแนะนำว่าใส่ประดับ DEX ดีไหมแบบประมาณนั้นแต่ว่าผมคิดอยู่ว่าบางทีมันอาจจะยังไม่เพียงพอนะครับเพราะว่าผมเนี่ยเคยเจอกรณีที่ ค่า DEX เนี่ย ใส่แล้วมันเยอะกว่าผมแล้วทีเนี้ยค่า Attack มันสูงกว่าแต่พอไปยิงบอลตัวเดียวกันเนี่ยกลายเป็นว่า damage ผมสูงกว่าทั้งที่ Attack ผมต่ำกว่าแล้วก็ DEX ต่ำกว่าด้วยมันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยครับไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ค่า ATK อย่างเดียวเนาะ ก็เป็นคลิปสั้นๆเล็กๆน้อยๆก็แล้วกันนะครับผม ก็ใครที่ชอบอย่าลืมจะกดไลค์และกดแชร์ด้วยนะครับผมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับอาจจะเป็นคลิปที่ไม่ยาวแล้วก็ดูน่าเบื่อหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าจะพยายามเริ่มทำคลิปออกมาให้ดูและให้ชมกันแล้วนะครับผม ก็ขอกราบสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันใหม่นะครับ ฮันแน่คิดว่าคลิปจบแล้วละสิจริงๆมันก็จบแล้วล่ะครับแต่ว่า ผมได้กระทำการที่ ไม่รู้ว่าจะ คิดว่ามันดีหรือไม่ดีหรือเปล่าต้องดูกันว่าผลจะเป็นยังไงครับ มาดูกันนะครับ นี่ครับ เหรียญมินิ 1,000 เหรียญครับ วันนี้ผมเห็นว่าคือผม drop หมวก mini boss มาเป็นหมวกกระต่ายนะครับก็จะเป็น หมวกตัวนี้ เนาะไอหมวกตัวนี้เนาะหมวกตัวนี้ นี่ซึ่งประเด็นคือขายไม่ออกครับผมตั้งไป ลดราคาลงมาเรื่อยๆแหละผมรู้สึกว่ามันขายไม่ออกเลยแล้วผมย่อยมาเป็นเหรียญเนี่ย ผมรู้สึกว่าอ่ะขายมันน่าจะออกในอนาคตครับแต่ว่าน่าจะใช้เวลานานมาก ซึ่งผมคิดว่า อย่างนั้นเราลองมาลุ้นของทองกันดีกว่าเอาคอนเทนต์ลงช่อง จะไม่อัดคลิปก็เสียดายครับถ้ามันเกลือเนาะอย่างน้อยเราเอาคอนเทนต์กันดีกว่ามานี่คือส่วนแถมด้านหลังคลิปนะครับใครที่ดูมาถึง ก็มาดูความเกลือผมกันดีกว่าว่าผมจะได้อะไรเนาะเดี๋ยวผมจะปิดตาตัวเองนะครับแล้วก็มาดูกันทีว่าจะได้อะไรครับกับ 1,000 เหรียญนี้ครับกับประดับเนาะ สิ่งที่ผมหวังไว้นะผมเป็นสไนเนาะผมก็ต้องหวังตัวทาริสที่บวก Attack ตัวนี้นะครับแล้วก็ประดับเด็กนี่คือสิ่งที่อยากได้ที่สุดนะครับอีกอันนึงที่พอได้ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวประดับคริตัวนี้เนาะ ถ้าออก3อย่างนี้ผมว่าก็โอเคครับออกประดับอินมาก็ได้เผื่อผมจะไปเล่นสายอินก็น่าสนใจนะ โอเค ลุ้นมาก ลุ้นมาก ผมหลอกล่อก่อนดีกว่า หนึ่งคลิกก่อน ตอนผมตีบวก6ผมก็หลอกล่อประมาณ2คลิกครับแล้วก็กดไปเลยครับ เดี๋ยวผมจะกดเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะปิดตาตัวเองนะครับ โอ้ ไม่อยากเลยอะ โอเค3 2 1ไป โอ้โห จะบอกว่ามันดีไหมมันก็ไม่เชิงอ่ะคือมันไม่ดีอ่ะไม่ดีเลยโอ้เกลือหนักมาก โอ้ไปแล้ว โอ้ อีกอันหนึ่งนี่ เอาวะคอนเทนต์คิดซะว่าคอนเทนต์เสียดายอยู่ครับแต่ว่า คอนเทนต์ต้องมาครับ ไป 670 เหรียญครับตอนนี้ โอ้ตอนนี้นี่กิวว่าคุยกันสะบั้นหันแหลกครับตอนนี้เรา ผมไม่หลับตาผมกดเลยดีกว่าคนจริงเขาต้องใจนี่ไม่ต้องดีลากดเลย ป้าบกดข้ามด้วยกดเลยป้าบ อู้ จุกมากประดับเอจิ โอ้ ไม่มีคำจะพูดเลย โอ้โห ไม่มีคำจะพูดตอน340เหรียญมันสุ่มอะไรไม่ได้ครับ จุกมาก จุกสุดๆจุกกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว340เหรียญไม่สุ่มนะครับ โอ้จบแล้วประดับเอจิ ด้วย นี่คือสิ่งที่ผมกลัวมากเลยเนี่ยประดับพวกนี้นี่แบบไม่ค่อยอยากได้เลยครับทีนี้ผมเก็บไว้ดีกว่าเพราะว่าถ้าย่อยไปเนี่ยมันได้270เหรียญแล้วทีนี้ มันก็ได้แค่340เหรียญมันก็ยังไม่พอครับผมว่าก็ ถือว่าเก็บไว้เป็น ของดูต่างหน้าแล้วกันว่าเราครั้งหนึ่งเราเคยได้สุ่มของทองกับเขาบ้างเนาะ โอเค ก็น่าจะหมดแล้วนะครับสำหรับคอนเทนต์ ในตอนนี้เกลือไปเรียบร้อยนะครับ เพราะมันขายไม่ออกอะเนาะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยเนาะก็อย่าลืมจะกดไลค์และกดแชร์นะครับ และกด Subscribe ผมด้วยนะครับ อันนี้ขอปิดคลิปอีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะ ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย เจอกันครับ